มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้กับป่าทึบที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปสัมผัสเนื่องจากป่านั้นถูกเล่าขานว่ามีวิญญาณร้ายอาศัยอยู่และผู้ใดก็ตามที่เข้ามาในป่าแห่งนี้จะไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลย คืนนั้นฟ้าค่ำมืดลงเร็วผิดปกติเสียงลมหวิดหวิวทำให้บรรยากาศดูวังเวงไปทั่วหมู่บ้านเงียบสงัดมีเพียงเสียงกิ่งไม้ที่ถูกลมพัดชนกันเป็นเสียงเบาๆแต่มีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าอิทธิซึ่งเป็นชาวบ้านที่ไม่เชื่อเรื่องราวความหลอนเหล่านี้เขาตัดสินใจที่จะเข้าไปพิสูจน์ความจริงในป่าทึบนั้น อิทธิเดินลึกเข้าไปในป่าทางเดินคดเคี้ยวเต็มไปด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ที่คลุมหนาทึบทำให้ยากที่จะมองเห็นอะไรในระยะไกลขณะที่เขาเดินลึกลงไปเรื่อยๆความเงียบก็กลายเป็นเสียงกระซิบกระซาบที่ไม่ได้มาจากสายลมแต่เป็นเสียงแปลกๆที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนทันใดนั้นเงาลึกลับก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าของอิทธิมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและไม่มีรูปร่างแน่นอนดูเหมือนจะเป็นเงาของบางสิ่งที่ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงแต่ก็มีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นและความกลัวที่คืบคลานเข้ามาในใจ อิทธิเริ่มเร่งฝีเท้าแต่ไม่ว่าหันไปทางไหนเขาก็พบกับเงาดำที่ตามมาทุกย่างก้าวทุกครั้งที่เขาหันไปมองเงานั้นก็ยิ่งเข้ามาใกล้เขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นยะเยือกที่เป่ารดต้นคอและทันทีที่เขาหันกลับไปอีกครั้งเขาก็พบกับดวงตาเรืองแสงสีแดงเข้มที่จ้องมองเขาจากเงาดำเงานั้นเริ่มขยายใหญ่ขึ้นและค่อยๆกลืนกินความมืดรอบตัว อิทธิส่งเสียงร้องสุดท้ายแต่เสียงของเขาก็หายไปในความมืดราวกับว่าไม่มีใครได้ยินและแล้วเขาก็ถูกกลืนหายไปกับเงาปริศนานั้นไม่มีใครได้เห็นเขาอีกเลยและเรื่องราวของอิทธิก็กลายเป็นตำนานสยองขวัญในหมู่บ้านซึ่งเล่าขานกันต่อมาเพื่อเตือนให้คนรุ่นหลังอย่าได้ย่างก้าวเข้าไปในป่าลึกลับนั้น
ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัดหนุ่มนักสำรวจชื่อพีทเดินทางไปยังหมู่บ้านเก่าแห่งหนึ่งเขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านร้างที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีบ้านนี้มีชื่อเสียงว่าเต็มไปด้วยวิญญาณที่หลงเหลืออยู่และในยามค่ำคืนคนในหมู่บ้านมักจะได้ยินเสียงร้องแปลกๆที่มาจากบ้านหลังนั้น เมื่อพีทมาถึงเขาพบว่าบ้านร้างนั้นยืนโดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางป่ารกเรื้อมันถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอสราวกับว่ากำลังพยายามซ่อนอะไรบางอย่างไว้จากโลกภายนอกแสงจันทร์ส่องแสงอ่อนๆผ่านกลุ่มเมฆทำให้บ้านดูน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น พีทตัดสินใจเข้าไปสำรวจภายในบ้านเขาผลักประตูไม้ที่ดูเก่าและผุพังเสียงประตูเอียดอาดดังขึ้นทั่วบริเวณภายในบ้านเมื่อสลัวและเต็มไปด้วยวยฝุ่นพื้นที่นี้ถูกทอดทิ้งไว้นานจนรู้สึกได้ถึงความเงียบสงัดที่น่าขนลุกทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากห้องที่อยู่สุดทางเดินเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงของเด็กที่ร้องขอความช่วยเหลือพีทรีบวิ่งไปยังห้องนั้นแต่เมื่อเขาเปิดประตูเขาก็พบว่าไม่มีใครอยู่เลยแต่เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ พีทเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เข้ามาโอบล้อมเขาราวกับว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองจากที่ไกลๆเขาเริ่มถอยหลังออกจากห้องแต่เสียงกระซิบนั้นกลับเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องที่ดังและทรมาน เสียงนั้นทำให้พีทรู้สึกกลัวจนขนลุกเขารีบวิ่งออกจากบ้านไปโดยไม่หันกลับมามอง ตั้งแต่นั้นมาพีทไม่เคยกลับมาที่หมู่บ้านนั้นอีกเลยและเสียงกรีดร้องจากบ้านร้างก็ยังคงหลอกหลอนเขาในความฝันตลอดไป ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ